ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนคอร์สออนไลน์นะครับของพี่มีนแล้วก็รวมไปถึง นักเรียน classroom ของพี่มีนนะฮะที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ มาต่อเนื่องกันนะครับเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์นะครับ 2,000 ข้อ ยังอยู่ในแนวอ่านอยู่นะฮะถ้าถามว่าถึง 2,000 ไหมก็คงไม่ถึงหรอกเพราะว่าในแนวข้อสอบในเล่มมันมี 2,000 ข้อนะครับพี่ก็ เอาข้อที่เกี่ยวข้องแล้วก็ง่ายๆมาให้เราจำอ่านกันก่อนนะครับส่วนข้อยากๆจริงมันจะอยู่ในแบบฝึกหัดพี่ก็จะได้เปลี่ยนเข้าไปนะครับ อ่ะมาต่อเนื่องกันนะครับเมื่อกี้ข้อนี้พี่ติดค้างไว้นะครับไม่ทันเพราะว่าคลิปวิดีโอมันตัดพอดี อ่ะมาดูนะครับอันนี้เซทักโซนะครับ เรื่องของเขาเรียกว่าฮูอินเนี่ยก็คือพวกวันหยุดอะ ประชาสัมพันธ์พวกวันหยุดที่ร้านเนี่ยเขาทำนะร้านฮานาเซทักโซเนี่ยเขาทำเปิดให้บริการมางั้นเถอะนะครับเขาก็จะเขียนป้ายประกาศมาว่ามีวันไหนบ้างที่เขาหยุดนะฮะ วันที่22วันที่22เนี่ยเขาจะหยุด เขาจะ เปิดช่วงเช้า นะครับ โอจอนช่วงเช้ากาจีชิมันนะครับก็คือเปิดช่วงเช้าเท่านั้นอะไรเงี้ย อันนู้นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คำตอบที่ถูกต้องก็คือวันที่9 27โอฮูด้วยนะฮะ9 27โอฮู9 27โอฮูบุทอ นะครับ พี่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะฮะ พี่ตอบกวนอีกแล้วนะฮะ ก็คือว่าเขาจะบอกว่า ในโจทย์อะ อธิบายยังไงดี เอางี้ให้โน้ตไว้ว่า วันหยุดของเขาวันที่เท่าไหร่แค่นั้นก็พอนะครับ วันหยุดของร้านซักรีดวันที่เท่าไหร่ เพราะมันมีตั้งแต่วันที่9 27เนี่ยก็คือ เป็นต้นไปนะครับ วันที่เดือน9วันที่27เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยก็คือขอโทษในความไม่สะดวกเชซงฮามิดานะครับ ไอ้ประมาณเนี้ยนะครับเกี่ยวข้องกับวันหยุด เขาคงจะถามเลยนะครับว่าอันไหนที่ เกี่ยวข้องที่สุดแล้วก็สามารถ เนี่ยเขาถามว่าเมื่อไหร่ on J นะครับ โอเคพอได้นะครับโน้ตไปเลยนะครับร้าน ซักรีด พี่จะเขียนไว้ประมาณว่าร้านซักรีดอ่ะจุ๊บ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 พี่สมมติว่าเขียนนะฮะร้านซักรีดหยุดวัน ที่9วอน27อินโอฮู นะครับ จึ๊บจึ๊บ หรือบางคนอาจจะเขียนแค่วันหยุดของร้านซักรีด จบก็คือวงวงวงไว้แค่นั้นเองนะครับ ให้เราได้จำกัน ต่อเนื่องกันนะครับ ตัวนี้ เมจู วอยูอินเมจู อ่ะไม่รู้เดี๋ยวดูโอรีชิกตังนะครับเป็นป้ายเมนู ร้านโอรีชิกตังโอรีจริงๆความหมายคือพวกเรานะฮะ โอรีชิกตัง เขาบอกว่า วอนยูอินทำอะไรครับ วอนยูอินนี่ทำอะไรเอ่ย อ่ะวอนยูอินหมดเลยนะตอนที่ไปดู อันนี้ร้านอุดีชิกตังนะครับเหมือนกับป้ายประกาศวันหยุดนั่นแหละนะครับเพราะว่ามี ฮิวมู ก็คือวันหยุด แบบประมาณว่าวันหยุดประจำร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจจะแบบ อยู่ดีๆเขาอยากจะหยุด เขาก็คือขึ้นป้ายประกาศนะครับในโจทย์อ่ะเขาจะถามว่า ต่อไปเนี่ยนะครับ คราวต่อไปเนี่ยก็คือประมาณว่าจะ หยุดหรือเกี่ยวข้องอะไรกันนะครับโอเคทุกอย่างมันวอนยูอินเขาสับขาหลอกเราหมดเลยนะครับแต่ให้สังเกตคำนี้ครับชีนิดานะครับชีนิดา ชิมนิดา นะครับอันนี้ก็คือเป็นป้ายที่เขาหยุดกันวันอาทิตย์ตัวนี้นะครับ แมจูก็คือ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับแมจูสุดสัปดาห์นี้นะครับก็คือสุดสัปดาห์นี้หรือว่าวันอาทิตย์เนี่ย นะครับก็คือชิมิดาคำอื่นโจทย์ข้างหลังมันไม่ใช่คำที่แบบพักผ่อน นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ1นะฮะ ลอง short note ให้มันเกี่ยวข้องกัน ลอง short note ให้มันเกี่ยวข้องกันก็คือจะบอกว่า ร้านหยุดวันอาทิตย์ จบ ร้านเนี้ยหยุดวันอาทิตย์ เพราะว่าอันอื่นมันจะบอกวันอาทิตย์ทำงานวันอาทิตย์คาเกอะไรเงี้ย คาเก มุนกอล มูลมูนินยอบอะไรเงี้ยผมจะบอกไม่เกี่ยวข้องกันหรอกมันเกี่ยวข้องกับ ข้อนี้มากกว่านะครับ กับป้ายนะฮะเกี่ยวข้องกับป้ายประกาศ มาต่อเนื่องนะครับ รูปนี้เป็น ป้ายสัญลักษณ์อีกแล้วนะฮะ ป้ายไม่ใช่ป้ายเมนูอาหาร นะครับ ป้ายเมนูอาหาร ชิกตังเอซอ มาดูเปรียบเทียบกันนะ มันน่าจะเป็นการเปรียบเทียบกันมากกว่า นะครับ โมดู คีบิมบับกวา ลาเมียน นะครับ คือในโจทย์เนี่ยเพื่อนกับฉันเนี่ยไปกินไปที่ร้านอาหารเนี่ยนะฮะ แล้วก็ สั่งรามงราเมียนกินกับพิบิมบับ นะครับ ก็เลยว่าทั้งหมดออนมาเท่าไหร่ ก็คือเขาสั่ง2อย่างเนี่ยนะฮะ คีบิมบับ คิมบับกับราเมียนเนี่ยเท่าไหร่มาดูคิมบับ แล้วก็ราเมียน2อย่างนี้เท่าไหร่ครับ 3,500 ก็คือตอบ 3,500 วอนนะครับ โมดูเนี่ยตัวนี้แปลว่าทั้งหมดนะครับ ออนมานะครับ ในยาฮัมนิกะนะครับออนมาในเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็ต้องดูนะครับ เพราะว่าในแบบฝึกหัดเนี่ยจะมีให้เราได้รู้กันแต่ละคำแล้วเขาจะได้รู้คำตอบ นะครับ มอกแปลว่ากินอะไรเงี้ย ชินกูแปลว่าเพื่อน ฉันกับเพื่อนเนี่ยไปที่ร้านอาหารแล้วก็สั่งคิมบับกับราเมียนกินนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะอะไรเงี้ยเขาจะถาม ก็รวมแล้วกันนะครับ มี2รายการก็ตอบตามนั้น โอเค โอเคไหม ไม่โอเคนะ <laughs> เอา642นะครับ อันนี้น่าจะ เป็นป้ายรับสมัครงาน นะครับ อารือพาอีถือ โมจะโมชิป นะครับ ตำแหน่งเขาจะบอกตำแหน่ง เปิดรับสมัครงาน1ตำแหน่งยอจาผู้หญิงนะครับทำงานตั้งแต่5ตี 5ถึง 11โมงนะครับ เปิดวันวอนถึงกึมโยอินนะครับ วอนโยอินถึงกึมโยอิน ก็ 3,000 วอนนะครับ ชีกันตังก็คือชั่วโมงละ 3,000 วอนหรืออะไรเงี้ย เป็นป้ายรับสมัครงานแบบนี้นะครับ เรามาดูโจทย์ เราครั้งแรกๆอ่ะไม่ดูหรอกนะครับ มาดูซารัม อึนนูกูอิมนิกะ เขาต้องถามว่าใคร คำว่านูกูนี่แปลว่าใคร ใครทำไมครับ ซูอิดฮันซูอิดอิลอีอินซูอิด ก็คือว่าเขาถามว่า เขาทำงาน ได้ใน ช่วงไหน ใช่ไหม เขาทำงานได้ใครทำงานได้ในช่วงไหนตำแหน่งเนี้ย นะครับตำแหน่งเนี้ยทำงานได้ในช่วงไหนยังไงนะครับ นะครับข้อนี้นะครับให้สังเกตข้อนี้ดีๆนะครับ ยอจานะครับยอจายอจา วงไว้ มันจะมียอจา2ข้อนะครับ แต่ข้อที่เราน่าจะจำเพิ่มก็คือพยอนอินชิกันนะครับ พยอง นะพยองอิล พยองอิเลนะครับชิกัน ก็คือ ในความหมายก็คือเขาต้องการแบบ ที่สามารถทำงานได้นะครับเป็นช่วงของเวลาเช้านะครับตั้งแต่ตื่นเช้าได้นะครับแต่เป็นผู้หญิง อย่างเงี้ยนะครับ ข้อนี้นะครับให้จำแค่นี้นะครับ